เป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับเนี่ยจิ้นกันข้ามปีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน และณิชาณัฏฐณิชาค่ะ ที่นับวันเนี่ยความชัดเจนเริ่มมีมากขึ้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้โตโน่ณิชาก็จับมือกันบินไปฝรั่งเศสเพื่อถ่ายแบบ แต่ล่าสุดค่ะก็มีภาพออกมาให้ได้ฟินกันอีกแล้วนะคะ เมื่อคุณโตโน่แล้วก็คุณณิชาเนี่ยพร้อมด้วยต้องตาน้องสาวคนโตของคุณโตโน่นะคะ แล้วก็คุณแม่ของทั้งคู่แท็กทีมมากันเป็นครอบครัวค่ะ ไปทำบุญขึ้นปีใหม่ที่วัดสระเกศราชวรวิหาร เจ้าตัวก็บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ และยังยืนยันนะคะว่าเป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะ
ธรรมดาครับก็คือว่าคุณแม่ผมอยู่ที่กรุงเทพครับมาอยู่เพราะว่าซื้อบ้านใหม่แล้วครับตัวผมเองแล้วก็ ผู้จัดการของ ณิชาพระเบิ้มครับหลวงพี่เบิ้มเขาบวชครับคุณแม่น้องกับคุณแม่ผมก็เลยชวนกันไปทำบุญครับเราก็ไปด้วยครับทั้งผมทั้งน้องแล้วก็ต้องตาครับเราก็นัดกันไปนะครับไปกันสองครอบครัวแต่ว่าก็มีมีผู้ช่วยผู้จัดการมีคนอื่นด้วยครับคือจริงๆเราก็เราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดผมว่าไปทำบุญมันก็เป็นเรื่องที่ดีๆครับแต่ว่า ถ้าจะเชียร์ให้เป็นแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยตอนนี้ยังไม่ใช่ครับเป็นพี่น้องกันนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ได้เจอกันบ่อยก็เพราะว่าช่วงนี้ละคร ต้องเรียนต้องฝึกด้วยกันแล้วก็กำลังจะเปิดแล้วก็เป็นบทที่มัน ค่อนข้างหนักมากนะครับก็อยากทำให้มันให้ออกมาดีที่สุดแต่ว่า ถ้าจะให้เป็นอะไรมากกว่านั้นนะตอนนี้มันยังไม่ใช่ครับผมอยากให้ แฟนๆเขา มีความสุขจากงานของเรามากกว่าครับเรามีความสุขกับชีวิตของเราในแต่ละวันไปดีกว่าครับแต่ว่าในเรื่องของการที่จะรีบเอาใครเข้ามาในชีวิตหรือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของของใจเราอะผมยังไม่พร้อมครับ
ส่วนบ้านที่วางแพลนไว้นะครับว่าจะซื้อเนี่ยล่าสุดก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาสูงถึง สิบห้า ล้านบาทครับ ตอนนี้เข้าอยู่เรียบร้อยแล้วจ้า